ก่อนที่จะเข้าสู่คู่เอกของค่ำคืนนี้นะครับผมเราไปเติมพลังและความสดชื่นกับ Dragon X กันก่อนได้เลยครับ เชิญ
อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตท่านผู้ชมครับขออนุญาตเติมพลังเพิ่มความสดชื่นกันนิดนึงครับที่เราเห็นอยู่สองคนนี้ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ในเครือ เค เจ เค เอ็น Group นะครับ
ซึ่งทางด้านคอนเอ็กซ์แล้วก็ Tiger X นะครับได้คุณไม้ภัทรเดชนะครับพระเอกหนุ่มสุดหล่อแล้วก็คุณแอนจักรพงศ์นะครับ
ครับ
ซี อี โอ สาวสวยจากค่าย เจ เค เอ็น Group มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้นะครับก็สินค้าแบบนี้นะครับรับประกันคุณภาพนะครับสำหรับคนพัน X กลุ่มคนรุ่นใหม่วัยทำงานที่ใส่ใจดูแลสุขภาพ และต้องการความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าตลอดทั้งวันนะครับโดยถ่ายทอดผ่านแนวคิดเพราะชีวิตแพ้ไม่ได้ต้องสู้เท่านั้นจึงจะสำเร็จครับ
เครื่องดื่มนี้ครับผมชอบมากๆครับเหมาะกับคนพัน X จริงๆครับอย่างพวกผมเลยครับนี่คือ Dragon X ครับเป็นเครื่องดื่มผสมถั่งเช่าผสมวิตามินบำรุงร่างกายครับนี่ครับถั่งเช่ามีส่วนช่วยบำรุงร่างกายครับยังมีโสมด้วยนะครับช่วยลดเรื่องของอาการอ่อนเพลียรวมถึงกระชายดำครับช่วยบำรุงร่างกายแล้วดอกพึ่งดอกไม้ป่าเดือนห้านะครับยังมีช่วยให้เพิ่มความสดชื่นให้พลังงานครับพร้อมวิตามินรวมทั้งหมดสิบสามชนิดครับคุณมารุตครับ
ส่วน Tiger X ก็ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเป็นเครื่องดื่มลิ้นจือผสมเบอร์รี่นะครับที่อร่อยไม่ใส่น้ำตาลแคลอรี่ต่ำแล้วก็ได้รับเราได้รับรองการว่าเป็นเครื่องดื่มทางเลือกเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับคุณสุภาพสตรีดื่มได้นะครับเพราะมีสารสกัดที่ดีมีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางนี้ครับเห็ดลิ้นจือครับช่วยเสริมสร้างการทำงานของร่างกายเบอร์รี่รวมบำรุงผิวพรรณโคเอนไซม์
อ่า ครับ
คิว สิบ แล้วก็น้ำผึ้งดอกไม้ป่าเดือนห้าครับ
อ่ะแบบนี้ต้องยกให้เป็นเครื่องดื่มแห่งคุณภาพประจำปีเลยครับผมว่าตอบโจทย์ให้กับคนรุ่นใหม่ครับไม่ว่าเป็นวัยทำงานและที่สำคัญครับขวดละสิบห้าบาทเท่านั้นครับมีจำหน่ายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศแล้วครับ
เดี๋ยวเราสองคนนะครับขออนุญาตดื่ม
อ่า
Dragon X แล้วก็ Tiger X นะครับก่อนที่จะไปลุ้นกับมวยคู่เอกวันนี้นะครับยอดแสนชัยเสือดำหมูปลาร้าราชดำเนินเจอกับจาริวบานนะครับไปพบกับคุณแมทธิวได้เลยครับ
อ่ะผมขออนุญาตเติมพลังกับคุณบอมก่อนครับเพื่อคนพันเอ็กอย่างพวกเราครับ
ขอบคุณ Dragon X เครื่องดื่มสมุนไพรสกัดผสมวิตามินจาก เจ เค เอ็น Group นะครับ ถึงเวลาของคู่เอกของเรานะครับผม Ladies and gentlemen, this is our main event of the evening. It will be fought at sixty kilograms between U S A and Thailand. Let's meet the fighters. Our first is from the blue corner. From the U S A, please put your hands together for Jaleel Barnes.
หลังจากเติมพลังด้วย Dragon X แล้วก็ Tiger X นะครับมาดูมวยคู่เอกกันเลยครับคู่นี้ครับพิกัด หกสิบ กิโลกรัมครับ นี่คือนักมวยจากสหรัฐอเมริกาครับเจ้าริวบาร์นส์ วัย ยี่สิบสาม ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ ชกมวยไทยในนามของบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับครับ พบกับคุณแมทธิวดีเลยครับ
And his opponent fighting out of the red corner, this is Yodsanchai Siada Mupala Rajadamnern.
ขอบคุณ เจ เค เอ็น Group ครับ Dragon X แล้วก็ Tiger X ครับ จิบแล้วสดชื่นเหลือเกินครับ มีพลังขึ้นมาทันที นี่คือโฉมหน้าของยอดแสนชัยเสี่ยดำหมูปลาร้าราชดำเนินครับ ครบรอบวันเกิดด้วยครับ วันนี้จะฉลอง birthday เป่าเค้กอร่อยหรือเปล่า วัย ยี่สิบแปด ปีครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ฟิตซ้อมอยู่กับพี่เตลำไซครับ โรงเรียนมวยไทยสิงห์บุรี มีดีเซลลูกหนองแซงครับเป็น เทรนเนอร์ แล้วก็ประธานดิ่งให้การสนับสนุนครับ ไปพบแมทธิวดีน
And in our main event this evening, I give you our fighter from the blue corner. He is twenty-three years of age, one hundred seventy-nine centimeters tall, with a record of thirty-three fights, twenty-three wins, representing the United States of America. Please put your hands together for Jaleel Barnes. และนักชกจากมุมแดงครับ อายุ ยี่สิบแปด ปีจากสิงห์บุรีประเทศไทย สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ ชกมาแล้วถึง แปดสิบสี่ ไฟต์ชนะ ห้าสิบเก้า และเสมอ สอง ขอเสียงปรบมือให้ยอดแสนชัย เสี่ยดาหมูปลาราชดำเนิน from Thailand และกรรมการของคู่เอกครับ คุณชวัชชัยทองเล็ด
ชกเต็มที่มีน้ำใจนักกีฬาไม่ทำผิดกติกาโชคดีครับ
เทียบสัดส่วนครับ ยี่สิบแปด กับ ยี่สิบสาม ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า แม่วันนี้จะเป่าเค้กอย่างมีความสุขหรือเปล่า อีก เก้า นาทีรู้เรื่องครับ แล้วก็เป็นคำถามว่าจะใช้บริการครบ เก้า นาที สาม ยกหรือเปล่า หน้าที่ของอาจารย์ธวัชชัยทองฤทธิ์ครับ โอ้โห คู่ต่อสู้นี่มา มาอย่างกับแผ่นหินเลยครับ อ่าครับ
ก็ต้องบอกว่ายี่ห้อภูเก็ตไฟท์คลับการันตีนะครับจาริวบานครับ แต่หักศอกสู้เลยครับโอ้โหดู ร่างกายนี่ บังยอดแสนชัยมิดเลยครับ
นี่คุณพ่อน้องวินเนอร์ครับ เด็กนครพนมนะครับ มาปักหลักมีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี คนพันเอกอีกคนหนึ่งแล้วครับ ทางด้านของยอดแสนชัย นักสู้นะครับ เด็กคนนี้
ประเภทซ้ายหน้าหนักแรงนะครับอาวุธคลาสสิกครับยอดแสนชัย ส่วนจาริวบานนี่ก็ประเภทโป้งเปี้ยงปร้างเลยครับ
เอาครับอย่าพลาดนะครับ พลาดโดนกำปั้นเข้าจุดโฟกัสนี่ชีวิตจะเปลี่ยนทันที
เกี่ยวไว้ครับโอ้โหคืนด้วยแข้งขวาครับ
โอ้โหต้องระวังครับ ลูก หักลูกฟัด
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นงานยากของยอดแสนชัยเลยครับต้องเข้าไว้ถึงครับ จาริวบานี่ส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับ นี่เป็นอดีตแชมป์ประเทศไทยในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์มาแล้วนะครับยอดแสนชัย
วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของยอดแสนชัยด้วยนะครับ
โอ้โหกระโดดเข่าลอยไปแต่ว่าเจอศอกครับ วันนี้จาริวบานไม่ยอมแน่
จาริบานบอกว่าจะฉลองวันเกิดต้องผ่านผมให้ได้ก่อนครับ โอ้ยตัดซ้ายลำตัวต้องระวังโอ้ยแทงซ้ายครับ แม่ ต้องระวังแล้วครับจาริบาน ตัดซ้ายแทงซ้ายนี่ทีเด็ดเลยครับ
ประเภทอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับจาริวบานครับอย่างที่เรียนไว้ เปลี่ยนหลับนับน็อกโอ้โหเสียบขวาครับเต็มเต็มเอาหักล้มลงบ้างครับ
แม่ ต้องอย่าไปยับเททิ้งอย่างนี้ครับใช้พลังเยอะครับ หักหักล้มนี่ไม่มีคะแนนหน้าเสือไม่มีคะแนนเหลี่ยมตัวนะครับสังเวียนนี้ อาวุธล้วนๆครับ อาจารย์ปิยะเหล็กสุดใจนั่งเป็นประธานเทคนิคอยู่ที่นี่ครับ มอบความถูกต้องให้กับเกมการต่อสู้นะครับ คุยกันตั้งแต่วันแรกนี่คือนโยบายครับทำมวยไทยให้เป็นกีฬา ล็อกตี ตีเจ็บเราจะปล่อยให้ตีนะครับตีไม่เจ็บนี่ครับจะแยกทันทีครับเพื่อให้เกมนั้นไหลต่อเนื่อง
วันนี้ต้องใช้กึ๋นอย่างหนักเลยครับทางด้านของยอดแสนชัยครับ
ก็ดูยังไม่เร่งนะครับยอดแสนชัย ค่อยๆซ้ายหน้าสาดไปครับ จาริบานี่แกเอาทีเดียวอยู่เลยครับสับศอก มุดหนีออกมาได้
ก็ให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าดูเทปของยอดแสนชัยมาหลายไฟครับวันนี้มั่นใจครับโอ้ยฮุกซ้ายหน้าครับ
อ้าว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 
แม่ลูกนี้ครับเสียหลักล้มลงไปครับ
จังหวะเตะแล้วดันถอยหลังพอดีครับ โอ้ยเคาะหน้าทิ่มลำตัวครับ แม่มาแข็งเป็นหินอีกรายหนึ่งแล้วครับจาริบาลจาก ยู เอส เอ ภูเก็ตไฟท์คลับโอ้โหไม่ใช่งานง่ายซะแล้วครับ
กลับมาที่ป่าตองสตูดิโอครับมันกับ Muay Hardcore มวยพันธุ์ดุครับวันนี้หกคู่ที่ผ่านไปนี่โอ้โหต้องบอกว่า มันสนุกดุเดือดสะใจ เอฟ ซี หน้าจอเลยครับ มวยมันๆอย่างนี้ครับ ช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดครับมีให้ชมกันตลอด
อ่ะดูภาพช้าๆชัดๆครับพยายามจะหักศอกซ้ายหน้าครับโอ้จาริบานนี่แม่ ดูมัดกล้ามเนื้อครับ ยกครับจับเททิ้งเตะไปนี่ไม่สะเทือนครับเตะไปจับเกี่ยวหักเทเลยครับ แม่ช็อตนี้มองหน้าครับยอดแสนชัย จะเล่นเข่าลอยครับเข้านะครับโอ้ยเจอฮุกขวาครับ ฮุกขวาแล้วแทงซ้ายครับแม่เข้าแก๊ปเข้าล็อกเลยครับ นี่พี่เลี้ยงระดับเบคแฮมนะครับขึ้นไปให้น้ำเอาละครับ ดูยุทธวิธีของยอดแสนชัยเสี่ยดำหมูปลาร้าราชดำเนินครับจะทำอย่างไร นักสู้จากนครพนมแต่ว่ามาอยู่ที่สิงห์บุรี โอ้จาริบาลนี่มีซ้ายตัดลำตัวนะครับ
โอ้โหหมัดขวาครับลูกนี้ออกได้เร็วจริงๆครับ
โอ้ต้องกอดเลยครับยอดแสนชัย
แกร่งมากครับวันนี้จาริวบาน เตะไปแต่ละทีนี้ยังไม่สะเทือนนะครับเจอลูกเตะของยอดแสนชัยดูครับยกกันไว้ได้หมดครับ
แม่แล้วเอาวัสลินชลมตัวมาด้วยครับ โอ้โห สีข้างนี่รู้ว่ายอดแสนชัยเตะแม่นๆเอาวัสลินโปะมาเลยครับ เอาครับ ไม่หนีแล้วครับยอดแสนชัย เมื่อสักครู่เจโสก็มาให้ ยาหอมยาลมแล้วนะครับทางด้านยอดแสนชัยสูดเข้าไปครับดึงออกซิเจนเข้าปอดเยอะๆซ้ายหน้าดีดไป ตบซ้ายครับเอาครับ
แม่แต่ว่าโดนยิ่งเดินครับทางด้านของจาริวบานครับ
โอ้ เตะไปไม่สะเทือนเลยครับ เตะไปจาริบานี่ไม่สะเทือนจริงๆครับ
เอาละครับจะทำยังไงครับจะล้มยักษ์ใหญ่ให้ได้ครับยอดแสนชัยโอ้โหสองตั้งงัดเข้าไป แล้วก็ตีวงในครับโน้มมาตี แม่ดูแล้วยังบอกว่าไอสบายๆครับจาริวบาน
นี่ครับ แม่แล้วเดินชนเลยครับจาริบาลชิงออกอาวุธชิงเดินก่อนด้วยนะครับ อาศัยร่างกายครับเดินบทเข้าไปแตกแล้วนะครับโอ้ย
โอ้โห
ยอดแสนชัยครับหางคิ้วหัวคิ้วครับยังเห็นไม่ชัดแต่เห็นเลือดแล้วนะครับซึมๆออกมาแล้ว โอ้ยโดนฟันอีกแล้ว
แม่ต้องเข้าอยู่ใกล้ๆอยู่ประชิดเลยครับ น่าจะเป็นบริเวณตีนผมเลยครับยอดแสนชัย มีเลือดไหลลงมาโอ้โหศอกอัดเข้าไปอีกครับ
โอ้ ยดูครับ
โอ้มาวันนี้แบบเรียกว่าครบสูตรจริงๆครับจาริวบาน
อ่าครับเราไม่เคยเห็นยอดแสนชัยแตกนะครับ วันนี้เห็นเลือดแล้วครับ นี่ครับซ้ายเตะไปนี่ไม่สะดุ้งไม่สะเทือนเลยครับ โอ้โห
ตีหน้ายักเข้าหาเลยครับจาริวบานเดินเข้าไปพยายามจะคว้าคอตีโอ้โหดูครับ กระชากคอมาตี โอ้วันนี้เหนื่อยเลยครับยอดแสนชัย
น้ำลายเหนียวคอแล้วครับดูทรงแล้ว แม่ออกอาวุธอะไรใส่ไปนี่จาริบาลไม่สะดุ้งเลยนะครับดูครับ โอ้ดูซ้ายตัดลำตัว
อ้าวตัวตัว มาทรงไหนเหลี่ยมไหนนี่ตอนนี้ครับจาริวบานเห็นหมดรู้หมดแล้วครับ ขวาคอมาตีได้ไหม
พยายามจะบวกเหมือนกันครับยอดแสนชัยครับ
วินาทีนี้ต้องคิดบวกแล้วครับ อยู่ห่างก็เจ็บครับดูครับโอ้โหเข้าไปใกล้ครับมีศอกนำเข้าไปอีกครับจาริวบาน แข่งซ้ายหน้าครับ ดีดออกมาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าจาริวบานี่โดนแล้วก็ไม่สะทกสะท้านครับผ่านยกสองครับพักกันสักครู่ ผ่านไปแล้วสองยกครับคู่เอกวันนี้ครับยอดแสนชัยเสี่ยดำหมูปลาร้าราชดำเนินครับกับจาริวบานครับ นี่ครับดูแผลแตกกันชัดๆครับของยอดแสนชัยครับ
น่าจะสอง หน้าผากนะครับหน้าผากเลือดซึมๆออกมาครับ หางคิ้วอาจจะไม่เยอะครับ
โอ้โหดูยังสบายๆครับจาริวบานครับเอาละครับไปดูภาพช้ากันครับ นี่ครับโอ้โหถีบกระเด็นเลยครับตั้งแต่ต้นยกครับจาริวบาน
ชาวต่างชาติแม่ช่วงโควิดนี้ก็ไม่หนีไปไหนนะครับไม่กลับประเทศแล้วครับ ฟิตซ้อมเตะกระสอบอยู่ที่ภูเก็ตนะครับ แข็งแกร่งมากครับดูครับโอ้โหมัดกล้ามเนื้อ นี่ครับศอกงัดศอกพุ่งเข้าไป อ่ะใช้ร่างกายประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับประทะนะครับกีฬามวยไทย อ่าครับหวานใจครับสาวสิงห์มาบอกมาให้กำลังใจแล้วครับรายงานจากห้องแพทย์มาแล้วครับสีตังตอบัวมาศครับเนาะๆครับแค่สิบเข็มครับ
สบายๆครับสิบเข็มครับ ยกสามครับจาริวบานกับยอดแสนชัยเสี่ยดำหมูปลาร้าราชดำเนินครับ
เอาครับลุยกันต่อครับ
โอ้ต้องเกาะติดวงในเล้ยครับโอ้โห
โอ ยตีไม่สะดุ้งเลยครับตีไม่สะเทือนจริงๆครับ แม่ดูครับ ยังกระเตะ แข้ง คอนกรีตเตะตอหม้ออะไรประมาณนั้นแหละครับดูครับ
วันนี้ซ้ายหน้าของยอดแสนชัยเนี่ยโอ้โหไม่สะเทือนเลยครับจาริวบานโดนเข้าไป
แม่การันตีอยู่แล้วครับภูเก็ตไฟท์คลับสิงห์ป่าตอง โอ้เลือดก็ค่อยไหลๆซึมๆออกมาครับไม่เยอะนะครับหน้าผากของ ยอดแสนชัย
โอ้โหดูครับตีแต่ละทีครับเหน็บไปบริเวณสีข้าง ยิ่งมากยกยิ่งตัวพองจริงๆครับจาริวบาน รัดล่างครับรัดล่างตีได้ไหม โอ้โหไม่ยอมให้ตีเลยครับจาริวบาน เอาละครับมายังไงดีครับยอดแสนชัย
แม่ดิสเบรกถีบจุกไว้เลยครับถีบลำตัวถีบหน้าท้องไว้ครับ แล้วดูเข้าวงในนะครับ โอ้โหดูครับ ลูกรัดลูกเคาะ
เอาละครับเคาะลำตัวครับจาริวบานครับ แหมเจอลำตัวนี้ถึงกับต้องถอยเลยครับ โอ้โหวันนี้ครับเหนื่อยจริงๆครับยอดแสนชัย
ต้องยอมรับว่าพัฒนาการของนักมวยชาวต่างชาตินี่ ประเภทก้าวกระโดดครับ แล้วร่างกายนี่แม่แกร่งจริงๆครับ โครงสร้างใยกล้ามเนื้อระบบโภชนาการนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ เจอการลดน้ำหนักเจอการคุม อาหารเยอะๆแหม่บางทีบางครั้งเราต้องเปลี่ยนยุทธวิธีครับอาครับพยายามจะเสี่ยงศอกครับยอดแสนชัย อาครับ พยายามฮึดขึ้นมาอีกแหม่มุดมุดหนีครับ หนึ่งนาทีที่เหลือครับ จะมีอะไรพลิกผันอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า
พยายามรัดล่างแล้วก็ตีนะครับยอดแสนชัยโอ้โหแต่ศอกครับศอกนี้ปักลงมาบริเวณกลางศีรษะ จะเปิดบาดแผลนะครับทางด้านของจาริวบาน ไม่ยอมให้รัดครับ โอ้รัดแต่ละทีนี่แกเด้งสู้เลยครับจาริวบาน
อ้าวคู่นี้หกสิบกิโลกรัมครับ น้ำหนักที่สู้กัน โอ้โหต้องพูด ต้องเรียนแฟนๆว่าไม่สะเทือนจริงๆครับอาวุธของยอดแสนชัยออกไป
โอ้ตีเข่าเมื่อสักครู่จังๆนะครับแต่ว่าจาริวบานไม่เป็นไรครับ ไม่มีการแสดงอาการใดๆทั้งนั้น เอาละครับคนละแข้ง ผ่านสามยกไปได้ครับโอ้โหก็ถือว่าสนุกแล้วครับ คู่นี้ต้องมาลุ้นที่คะแนนครับ โอ้เหนื่อยหอบเลยครับวันนี้ยอดแสนชัย
โอ้โห วันนี้ ต้องบอกว่าเจ็ดคู่นี่คนละอรรถรสเลยครับ นี่คือความมันทางช่องแปดครับ Muay Hardcore ส่วนพรุ่งนี้มวยไทยซุปเปอร์แชมป์ก็เหมือนเดิมครับเวลาเดิม สิบเก้านาฬิกาอ่ะดูไฮไลท์มันๆรวมๆครับคุณมารุตครับ
นี่ครับรัดในตีนะครับนี่ครับฟันศอกเข้าไปเลยครับ โดนไปจังๆแต่ว่ายังไม่สะเทือนครับ นี่ปักศอกคืนครับ โอ้โหเจอไปนี่ไม่สะเทือนเลยครับทางด้านของจาริวบานครับ ไปลุ้นคะแนนกันเลยครับกับคุณแมทธิวดีนครับ
คู่เอกของเราจบลงเรียบร้อยครับ เรามาดูกันว่ากรรมการให้คะแนนอย่างไรบ้างครับ Ladies and gentlemen, and our main event this evening, we have a winner by way of unanimous decision. กรรมการทั้ง สาม ท่านครับ ให้คะแนน สามสิบ ต่อ ยี่สิบเจ็ด for our winner from the blue corner U S A Jalil Barnes with the win here ครับ ยินดีด้วยครับสำหรับผู้ชนะของเรา และขอบคุณยอดแสนชัย เสี่ยดาหมูปลาร้าราชดำเนินครับ